โอ้ยแบ่งลูกให้ได้หลานเอ้ย ปูมาเล่นแล้ว
ไอ้เจ
เอ้ย
แม่งดัสเซีย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงพูดอะไรนะเมื่อกี้นี่
ไอ้เจไอ้เจ
แย่จริง
โอ้มึงตาย
กูมาแล้ว
งงแม่งหยาบ เหมือนล่อ
ดาว พอตัว
มา
เอ้ยมึงฟาร์มเลยต้น
กูออฟเลนกูออฟเลน
ฟาร์มเลย ต้นฟาร์มเลย เออแลดฟาร์มมันแห้งเว้ย
เอาเรื่อง ตายแน่เอฟมึงตายแน่
เฮ้ย เอ้ย หรือว่ากูไปฟิวซันเถอะ
ดีนะกูมี skill เอาตัวรอดอยู่อะ ลาก่อนเอง
มองจะได้ตุยตูดนายในห้องน้ำชายเจอแน่เอฟ
คนการกูเนี่ย
กูว่าฟิวเดอะซันไปก่อนเพื่อนเนาะ
ไอ้มั่นใจขนาดนั้นเลยอ่ะแต่
อืม เอาให้
ฟิลเดอะซันเมากาว
ไอ้ มันได้อยู่ว่ะตัวนี้มันกดเฟรนได้อยู่ว่ะ
อาจจะได้อยู่ ต้นเกมเนี่ยแหละ
เดี๋ยวกูเอาเกาะมาแตก
ตอนมันเวลหนึ่งนั่นกดได้แต่ว่าเวลสอง
เฮ้ยไม่โดนเกาะมัน
น่าสิบ่ได้
โอ้โห
เว้ย
โอ้ มาซอยแลดฟาร์มเป็นไงต้น
สุดยอดไปเลยนะ
แต่กูว่าถ้ามึงฟาร์มเสร็จเล่นอะไรครบนี่กูว่าโคตรโกง
อืม
เฮ้ย
เนี่ย
ไม่นะท่าน
ยูเรน
เดี๋ยวเซียนบังเมื่อกี้นี่ต้นโทษที่กำลังจะโดดเมื่อไหร่แต่เดี๋ยวเซียนก็บัง
โอ้แบบเมาเด้อ
เกือบดำ เกือบดำแล้วเว้ย
โคตร ตีครึ่ง
มีทางอุ่น
ใจเย็นดี
นี่ตาย
มีใครโอนปะ
<laughs> ไปเกิดใหม่ก็เป็นสลัมไปซะแล้วมึงอ่ะ
อุ้ย
เตาวะ เฮ้ยตามหลังกูตามหลังกูเพื่อนตามหลังกู
เฮ้ยแล้วมึงทิ้งเทนนะโยคนเดียวได้ยังไงกัน
มา
เห็นไหมเทนแล้วโยคนเดียวนั่น
โอ้ นิ่งเลย
โอ้เติ้ลอ เติ้ลอ
อันหยาง
นั่นเอฟมึงทิ้งเทนนะโยคนเดียวอะ
เกมมันใจแข็งแกร่งอยู่กูเป็นใจแครี่
มึงกลางไง เฮียกูมันใส่เดี๋ยวเสียน
อ้าว
ถอดจิตใส่ซะว่า
ว้าวคิวเลน
เล่นเล่นเอาลุมมันดิลุมมันดิ
มังกร
ลุมมันลุมมันลุมมัน
มังกรเพื่อนเพื่อน
เตียวเซียนก็แตกแล้วนะ
เฮ้ย ไอคิวเรน
มันไม่มีเกาะได้ล่ะ
อืมไป
คิวเรน
รู้สึกเหมือนเฟอร์เรนจะไปไกลนะทุกคน
อย่า
โอ้
ย้อน
หาย
อ
เอฟ
เอ้ยมันอะไรกูมันอะไรกู
เสียละ
เอาเหรอ ไม่น่าเติ้ล
เอือ
ปล่อยแล้ว
เอือ
เฮ้ยนิดเดียวมันไปใส่
เออประเด็นน้ำกูเออ อ่า
เล่นอะไรกัน
เออ กูให้กูมีอันนั้นซื้อดอกดาบอันนั้นซื้อดอก ดาบแดง มึงดูกูมีของดิ
เอฟขอตึงๆเอฟ
เออเอฟ
ได้กูแค่กูจะ
ไม่ไหวไม่ไหว เป็นอะไรกับวัตฟักอะไรนี่
กูจะนำเนี่ยแ
เอฟมันโยน
มึงเรียนมหาเทพเลย
ค่ตาย
เว้ย
นะมึง
แค่ตายสองซ้ำนั่นแหละ
เทพย้อนเลยนะ เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วเต้ว
เฮ้ยอันตีบอกคือกันนะ
มาทำไมไอ้บ้านนารุ่นน้อง
ไม่
ขอแตกแล้วนะ
ไม
ฟอเรนมาลำมึงบ่หลงปงปิงนะ
่ เอ้ยซอยย้อนเน่
อ้าวทำไมกูกดตีไม่ไปวะเมื่อกี้
ฉันจะตาย
ซอยดอก ก็หายแล้ววะ
กำลังจะหาย
ตีพี่ดูสั้นให้มันได้บ่วะ
เคหายละ
เพื่อ
ยิ่งโดนยิ่งโดนหายละขอหายละ
ฟิลเตอร์ซันกูไปแล้ว โอ้ no
แม่งบาอันเนี้ย
โอ้ no
เฮ้ยคิวเลียมมันอยู่นี่คิวเลียมมันอยู่นี่
โอ้ no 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 no
เติ้ล
เอา แข็ง
โอ้ โห
What the fuck
มันไปไหนแล้วอะกูซาดันมันหนีให้แล้ว
โอ้พี่ต้นไม่เข้าเลยอ่ะโอ้
เอาคิวเลนกูก็ไปดันที่เงามันดิแต่กูไม่โดน
ฮ่ามึง ไออีกแล้ววะฮะมึงเอ้ย
ว้าว
เอาปาด เกือบตาย
เรา ร้านเซิร์ฟปืนไม่ถึงครับคุณ
โอ้ไม่โดนฟิลเดอร์ซันโง่
โอ้โหเดี๋ยวโดนฟิลซัน
ไม่เดือดแต่ว่า ไปปัก
โอ้กูไปดันมันหนีจบแล้วมันไม่ตายด้วย
โอ้พี่ต้นอะไรนี่แรดแรดยังไงนี่แรดดิ
วะ บ่เห็นว่า
เฮ้ยมาแล้วเติ้ล มันมาแล้ว
เอื้อ
เฮ้ย
เอื้อ
Run. ก็มานะ
เกือบตาย
เฮ้ยก่อแตกแล้วก็แตกแล้วต้นสวนต้นสวน
ส่วนที่กูจะตีหนีออกมาเนี่ย
เอือ
สวนสวนสวน โดนโดนเต้นเต้นเอาเต้น
เอือ
เออ
อุ้ยลัดไม่ทัน <laughs> กำลังไป กูกำลังไป มาแล้วเพื่อน กูมาแล้ว มาทันไหม
เฮ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตาย
เฮ้ยเกือบไม่
เฮ้ยกระตาย
เกือบตาย
โดน
เดี๋ยวเขาพาของเบิร์ดว่ะเชื่ออะไร
มันบังเห็นยังว่าปักไฟเล่นเนี่ย
มันอยู่เซเบิร์ดวะ
คิวเลนอยู่แถวนี้แหละ
เฮ้ย
เรียบร้อยย้อนแข็ง
ทันเทพ
โอ้
เตียวเซียนเพชร
เข้าใจ
มันจะเอาบับแดงวิ่งแล้ว
ของมันแตกเอาของมันแตกคน
ได้ เปิดโหมด
ดีกันบาดเจ็บที่สูง
ต้นนายฝึกวิชาจากครูอะไรเนี่ย
ต้น ตายแล้วต้น เออลา
ยัง
เฮ้ย
ก่อนต้น
ปูเหยา
หลังหักเอื้อโดน
แม่งแวนอัน
เฮ ล
โดนมือ
ตีทีเดียวเลือดกูเกือบหมดอ่ะ
เฮ ล
นายยิงมันแหน่นายยิงมัน
ตายเลยเบิ้งคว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 ง ตูมโดดคีบอีก
หวังจะได้ตุยตูดนายในห้องน้ำชาย
เหี้ย
เออ
ใจเย็นเพื่อน
เอ็ด
เฮ้ย
จูเรน
แรงนะแรงนะ
นี่เอามัน
โอโลโกโซ
แรงนะ
นี่โดนจะได้ละมึงโดนเปิดแถบ
เออรัวแล้วรัวแล้ว เออ ไปเฟรนเฟรน
เฮ้ยเฮ้ย
อือ
เติ้ล
ด้วยนะโอ้มันดูเลือดมันดูเลือดแรงมาก
เอฟ
มาแล้วเอฟ
เอฟคุณยิงถอยแล้วเอฟ
เอาปลาดอกมาโดน
คุณยิงถอยแล้วเพื่อน เอฟ
อ้า
คุณยิงถอยแล้ว
Welcome to the ring.
เอ้ยเอ้ยเอาวะ ไหนวะไหนวะ สโลให้เอายิงโดนด้วยนั่น
เออเออเอาเอา
เอาต้นเอาต้นให้มันเก็บดอกเออ
เออ เกือบแย่ เรียบร้อยเทียนก็ตาย
An ally has been defeated.
แม่งต้นไม้มันดันคีบออกก่อนเมื่อกี้เกือบได้ป้อมแล้ว
Just bob and
สโลน
เออ
ออกแล้วย้อน
ตั้งก่อมันได้พี่น้อง
แย่ สันก็สั่งพอๆกับเจ้า
ครับ กูว่าอยู่แว่นเวียดหามึง
เอื้อ double kill ให้แล้วเติ้ล
หวังจะได้ตุยตูดนายในห้องน้ำชาย
เอื้อ
เพื่อ
มือมันเก่าบักเงา
รอนานๆก็
เกเลย
ท่านเทพ
โป่งเฮกช็อต
ไม่นะท่านเทพ
ตัวสุนัข ตัวสุนัข
โอ้หนาไปน้ำเลยอ่ะ
แว่นเวียดแม่งอัดตูมมาเดียวให้
เนี่ยไม่อย่าพากูเขาลึกจังวะ
เอื้อเพชรยิงไม่โดนได้ไง
ขอเลย จะไปดูได้ไงอ่ะ
โอ้มันถึง
หมาด
เฮ้ยี
หมาดี มีแถบนะมีแถบนะ
ทำบอล
เคลียร์คลิปก่อนเคลียร์คลิปก่อน
เติ้ล
มันคือยังบ่แห้งว่ะ
กูเข้าไปใส่มันเลยเติ้ล
ออกมาได้
เออแต่พอเล่นอันตี้ว่าวไปแล้ว
ปล่อยแล้ว
อ๋อยังบ่รอด
Your team has
ไม่ถูกโอ้โหแต่บ่ตายเนียงวะ
เขา
โอ้สะ
ถึกอะ คิวเรียนมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมาก
เมื่อกูสิตูมสิมันอยู่เนี่ย
เอาละ
แว่นมันแห้งอ่ะแว่นเวทเนี่ยอัดตีอันตีไปเดียวไม่ตายเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเอาตายนะตายนะตายนะ ต้นมาต้น
ลิงไว้ลิงไว้
เอื้อ
เฮ้ยมา
เฮ้ยเฮ้ย
เพชรมึงไม่โดนได้ไงเนี่ยเพชร
ไง โคตรเศร้า
อุตส่าห์ไว้ใจ
ตาแรงแค่ตาแรงครับ มา
ล่างอะล่างแวน
อีเวนเวน
เสียวข้อแตกละ
อ๋อปืนลั่นไอ้เหี้ย
กลาง
ป้าอันตียัดหนา
ย้อนอยู่ผีเด้อย้อนอยู่ผี
ไม่ชอบไปแป๊บเดียวเกือบตายนะ
เฮ้ จะตายแล้วนิดเดียว
แม่งอ่ะ แว่นอันแรงจริง
Enemy double kill.
ต้นโต้มันเอาผลิตบ้านดีกว่าเขาจะโชว์สเต็ป
ก็กูจะอยากจะโชว์อยู่มึงบอกให้กูฟาร์มไงกูก็เลยอดโชว์เลย
แบบโปรเพลเยอร์ เอาว่าจะแห้งอ่ะดิไม่ใช่กากาตา
แต่ยังจะเอาฟิกเกอร์มาเหรอ
Yeah I will เอา
แล้วกูขากูหักกูหักกูถาขาแว่น
เฮ้ยโดน
ไม่ไงโดนไปดิ
มันก่อน
เออ
แข็ง
สโลว์ให้สโลว์ให้
ไม่เกือบตาย
แตก
ยิงยิงแว่นเห็นนะถือว่ะ
เมื่อกี้เฮ็ด ไอ้ตายแล้ว
มันใส่แว่นได้ยังเนี่ย
เอาดิ เดี๋ยวได้ปะนะ
เอาออกมาได้อีกอ่ะ กับฟาก
ไม่ไงเกือบตายไป
องค์การเทพย้อน
ใครก็ได้เอาแว่นให้หน่อยนะอยู่เนี่ย
เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
ไม่ไง
เอาแว่น เอาแว่นต้นให้ก็ได้อะไรแว่นให้นะ
เฮ้
ไอ้เหี้ยไม่เอา
เอ๊ะ
โยมาเว้ย
<laughs>
ตาย
เอาเป็นยัง
กูขาได้
เลยกู
อันย้อนเล่นเกมนะย้อนเล่นเกมละ
กูขาบันได
ย้อนแห้งล่ะ
กูขาบันไดเพื่อน
ย้อน
เป็นกูตายเป็นซีฟเหรอ
สุดจัดว่ะ
เอาเทนคือบ่ตีปลอมรถมาเป็นผีขี้กันเนี่ย
อ๋อกูตายแล้วน้องเซกูตีแล้วนะ
ยิงเขาได้เขา
เทนมาซะ
เมื่อกี้ยังบอกเพนบักเนา <laughs> บอกเต็มปากเลย
เทนกับเทนมันเหมือนกันจะฟังแบบเนี้ย
เอ้ไปรับเทนที
นะ
เทนเราอาจจะตุยก็ได้
เห็นปะ
โอ้มึงลูกเทนมึงเทนจะชัดได้ไหมมึงเทนจะชัดได้ไหม
กูก็บอกว่าเทน
เทน
เอาเราปตาดิ
ไม่ไกลๆกันวะ
ยัง
เอ้แวนนะผมนะ
ต้นเอาแวนนี่ก็หมั่นไส้วะ
แวนอยู่ผมเนี่ย
โดน
ไปซูมมันดิ
เอ้ยมันเอาอันนั้นหรือเปล่าไปดูหน่อย
ดูอะไรอย่างงั้นเหรอ
ดูดาร์กยังไงล่ะ
เดี๋ยวกูหาแวนก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยว
เนี่ยมึงไม่โดนนะเอ
เออ
ร้านเซิร์ฟมึงหายไปไหนหมดแล้ว
มาแล้วย้อน
เอ้ยเล่นตาแรกไงธรรมดามันก็เป็นแนวนี้ละเนี่ยพวก
ย้อนมาแล้ว
คงฝันไงคงฝันสุด
เอือ
ไม่อยู่เว้ย
ยอมอีหลีแม่งแรงมาก
อืม
เฮ้ยเฮ้
ต่อยแทงทีละ1,300มึง
เฮ้ยเฮ้ยคิวเรน เรน
พี่เลนอยู่ไหน
เอาแว่นเอาเฮ้ยเอาแว่นให้แน่
เนี่ยมันอยู่ป่าขวาเนี่ย
ไม่มีตัว
ซูมมันซูมมัน
เกาะแตก
หาแว่น นั่นเหลียวใช่ไหมน่ะนะ
ไม่อะไม่อะไม่
อะไรไงเห็นนะ
เอามันเอามัน
เฮ้ยเพชร
เดี๋ยวเขาเล่นลวงกู
ปักหลุด
สวยโอ้โหโคตรแรง
เออมาดิครับ มาดิครับ
บ้า
อุ้ยแม่งมีเคียว มันมีเคียว
เที่ยวมันคือคู่ดาว
บาดหายไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยรูดมาเดียวแม่งหงาย
มึงเห็น
ทองเลย
ไปนั่นแน่นั่นแน่
มันใส่ละมันใส่ละ
หายโอ้โดนแท่งไอ้เหี้ย
บ๊ายบาย
พูดคือหาย ลูดลูด
ลูดตาย
โมโห
ตายไปซะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยพลิกหนี
โอ้ย
วัน
โอ้กูตามไม่ทัน
5 4 3 2 1
ฟิลเดอร์เอฟ
คือซัน
ครับเกมครับ
ทันวะ
คือซันแล้ว
เออเอา
โอ้แล้วว่า
โอ้ไม่โดนโคตร
ต่างมันอะ
โอ้
กาว
กาวเกิน
แต่ซอยปอมแรงมาก
สนาเราเวสนาเราสนาเรา
ซอยปอมแรงมาก
จบแล้วนายกิน
วันตะวันเอาของแตก
ไม่
ว้าพี่หลอกว้า
ไม่
ยิงบอมยิงบอม
นี่แหละ
โอ้โหอะไรครับนี่
ฮ่าฮ่าฮ่า และฟาร์มก็แรงเหมือนกันนะนี่
เดี๋ยว เย่
กูแบกนะตาเนี้
ตามนั้นเลย
ยกูแบก
เห็นมึง วะเห็นเฟอร์เรนไหมเมื่อกี้ตอน
ไหน MVP กูบอกแล้วกูแบก
โอ้โห
ย้อนแบก
แม่งกูกลายเป็น support เลยอะ
กูกลายเป็นร่มไปแล้ว ติดนิสัยร่ม
เป็น support เต็มโตเลย เฮ้ยวิวเรือนแล้ว
ความเสียหาย22